ครับถนนข้าวสารถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานคร กลับมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับหลังจากปิดปรับปรุงไปนานร่วม 10 เดือนด้วยกันประกอบกับเกิดสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 รายได้ผู้ประกอบการก็หายไปนะครับทีนี้โฉมใหม่ของถนนข้าวสารเพื่อเดินหน้าพลิกฟื้นเศรษฐกิจวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้จากรายงานครับ
โฉมใหม่หน้าตาไฉไลของถนนข้าวสารหมุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยากจะมาสัมผัสให้ได้สักครั้งยามมาเยือนเมืองไทย เดิมสภาพถนนนั้นเคยผุพังมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำยามฝนตก บัดนี้ทางเท้าและพื้นถนนถูกปรับให้อยู่ในระดับเดียวกัน ปูพื้นด้วยหินแกรนิตหนา1 นิ้ว คงทนสวยงามทำความสะอาดง่าย โดยมีเสาสแตนเลสชนิดเก็บลงพื้นได้กั้นระหว่างช่องทางเดินรถกับทางเท้าตลอด 400 เมตร รวมทั้งมีการทำรางระบายน้ำใหม่ทั้งสองฝั่ง ที่สำคัญจะไม่มีสายไฟมาเกะกะรกสายตาอีกต่อไปทำให้ถนนข้าวสารโฉมใหม่มีความสวยงามสะอาดกว้างขวางพร้อมที่จะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้านกทม.ตั้งใจปรับโฉมครั้งนี้เพื่อที่จะลบภาพเดิมที่ข้าวสารเคยถูกมองว่าเป็นถนนสังสรรค์ของชาวต่างชาติมาเป็นถนนคนเดินของคนไทยทุกเพศทุกวัยเพราะเวลานี้การที่จะทำให้ผู้ค้าลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งต้องหวังพึ่งคนในประเทศ
เปลี่ยนใหม่เราคุยกับทางร้านค้าว่าให้จาก การที่เราเปิดเพียงเพลงเสียงดังๆให้ฝรั่งชอบฝรั่งมานั่งกินเบียร์แล้วเปลี่ยนใหม่เราก็จะให้คุณก็เปิดเพลงเบาๆนะครับ ร้านอาหารเราก็เอาอาหารดีๆซึ่งขึ้นชื่อของประเทศไทยเลยทุกจังหวัดนะมารวมกันคุณอยากกินอาหาร ดีๆคุณไม่ต้องไปที่ไกลๆเลยคุณมาที่ถนนข้าวสารคุณได้อาหารดีๆเปิดเพลงเบาๆถนนข้าวสารแล้วนะปกติเราก็คิดว่าพอไปกับนักท่องเที่ยวแต่ณวันนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่
แต่สิ่งที่ผู้ค้าในถนนข้าวสารกว่า 480 ร้านคาดหวังจากโฉมใหม่หลังต้องหยุดนิ่งปิดร้านขายของไม่ได้มานานร่วม 10 เดือน เริ่มจากที่กทม.นั้นประกาศปิดปรับปรุงตั้งแต่เดือนมกราคม บวกกับการมาของโควิด -19 ล่าสุดมีอาคารร้านค้าสู้ไม่ไหวต้องปิดกิจการไปแล้วมากกว่า 30 ร้าน และตอนนี้ก็หวังเงินจากต่างชาติไม่ได้เลย จึงขอเพียงแค่ให้มีคนไทยมาเดินเที่ยวบ้างส่วนตัวเลขยอดขายไม่กล้าคาดหวังใดๆทั้งสิ้น เพราะเข้าใจดีเรื่องของสภาพเงินในกระเป๋า
ก็อยากให้คนไทยเข้ามาช่วยกันเองอะค่ะ เหมือนกับว่าเข้ามาช่วยดูมาอุดหนุนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เข้ามาเยอะๆหน่อยแต่ก็คาดหวังว่าก็น่าจะมีมาบ้างค่ะ
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่มันเป็นต่างชาติ ถ้าเป็นก็มีต่างชาติคนต่างชาติที่ตกอยู่ประเทศไทยเขาอาจจะมาเที่ยวกันมั่ง แต่ก็ไม่ได้มาทุกวันแบบสมัยก่อน อาจจะมีมามั่งอาทิตย์หนึ่งมาวันสองวัน แต่มันก็ยังน้อยมาสัก 20-30% ก็อาจจะอยู่ได้นะแต่ ก็ต้องทนคนไทยก็ต้องช่วยกันก่อน ก็ต้องมีมาเที่ยวกัน
สถิติของสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจบนถนนข้าวสารระบุว่าแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาถนนแห่งนี้ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคน สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 800 ล้านบาทต่อปี แต่การมาของโควิด-19 ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นศูนย์กทม.จึงทุ่มงบ 48 ล้านบาทหวังสร้างความเปลี่ยนแปลงบนถนนข้าวสารให้กับผู้ค้า 480 ร้าน โดยแบ่งการขายเป็น 2 ช่วงเวลาคือ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น และ 6 โมงถึงเที่ยงคืน รูปแบบถนนที่เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนย่านนี้ได้หรือไม่ โจทย์ข้อนี้คำตอบนั้นจะเห็นชัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภัทรดนัยเทศสุวรรณ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
คุณผู้ชม